กินอยู่อย่างต่ำ มุ่งกระทำอย่างสูง หลักคิดของคนรุ่นเก่าที่สร้างชีวิตให้ร่มเย็นเป็นสุข คุณเคยเห็นคนแบบนี้ไหมครับ ลุงแก่ๆ แถวบ้านที่ตื่นเช้ามาใส่เสื้อยืดแถมจากร้านปุ๋ยตัวเก่าๆ ที่คอเริ่มย้วย นั่งจิบกาแฟโบราณแก้วละไม่กี่บาท ขับรถกระบะปีลึกที่สีเริ่มซีดจาง แกใช้ชีวิตเรียบง่ายจนบางทีคนผ่านไปผ่านมาอาจจะเผลอมองข้าม หรือร้ายกว่านั้น บางคนอาจจะเผลอตัดสินไปแล้วว่าแกคงเป็นคนไม่มีอะไร แต่ในวันที่ลูกหลานเดือดร้อน ในวันที่เศรษฐกิจพังทลาย หรือในวันที่ใครต่อใครวิ่งวุ่นหาเงินกู้หน้าตั้ง ลุงคนเดิมคนนี้แหละครับ กลับเป็นคนที่เดินเข้าไปหยิบเงินสดปึกใหญ่ที่ห่อด้วยหนังสือพิมพ์ หรือหยิบโฉนดที่ดินแปลงสวย ออกมาวางช่วยเหลือครอบครัวได้หน้าตาเฉย โดยที่สีหน้าแกไม่มีความกังวลแม้แต่น้อย ลองหันกลับมามองภาพความเป็นจริงของพวกเราในยุคนี้สิครับ เราอยู่ในยุคที่นิยามความสำเร็จถูกแขวนไว้กับป้ายราคา เราถูกสอนให้เชื่อว่าของต้องมี เราใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมเพื่อสร้างความมั่นใจ เรากินกาแฟแก้วละร้อยเพื่อซื้อบรรยากาศ เราขับรถป้ายแดงคันโก้เพื่อยืนยันสถานะทางสังคม ภายนอกเราดูแพง ดูรวย และดูมีความสุขบนหน้าฟีดโซเชียลมีเดีย แต่ทำไมพอวางโทรศัพท์ลง ปิดไฟจะเข้านอน ความรู้สึกกลวงในใจกลับชัดเจนขึ้นมา ทำไมเงินเดือนหลักหมื่นหลักแสนที่หามาได้ ถึงระเหยหายไปเหมือนไอน้ำ ทำไมหนี้สินถึงพอกพูนจนหายใจแทบไม่ออก และทำไมคำว่าความมั่นคง ถึงดูเป็นเรื่องไกลตัวเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้นกับสมการชีวิตของพวกเรา หรือว่าเรากำลังทำโจทย์ข้อสำคัญผิดไป คนรุ่นปู่ย่าตายายของเรา เขามีความลับอะไรซ่อนอยู่ ทำไมในยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีโค้ชการเงิน ไม่มีแอปลงทุน พวกเขาถึงสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจากเสื่อผืนหมอนใบ จนกลายเป็นเจ้าสัว เป็นเศรษฐีภูธร หรือเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรที่แข็งแกร่งให้ลูกหลานได้ คำตอบไม่ได้ซับซ้อน แต่มันลึกซึ้ง มันไม่ใช่เทคนิคการลงทุนพิสดาร แต่มันคือปรัชญาการใช้ชีวิตที่สวนทางกับกระแสโลกทุนนิยมในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ปรัชญาที่สอนให้คนรวยเงียบดีกว่าจนดัง ปรัชญาที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นเสือซ่อนเล็บทางการเงิน หลักคิดนั้นสรุปสั้นๆ ได้ด้วยประโยคที่ทรงพลังที่สุดประโยคหนึ่งว่า กินอยู่อย่างต่ำ มุ่งกระทำอย่างสูง นี่ไม่ใช่แค่คำคมเท่ๆ แต่นี่คือคัมภีร์รอดชีวิตฉบับคนรุ่นเก่า ที่จะพาคุณออกจากวงจรหนี้สิน และคืนอิสรภาพให้กับชีวิตคุณได้จริง ถ้าคุณกำลังเหนื่อยกับการวิ่งตามโลก ลองหยุดแล้วฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะบางทีทางออกที่คุณตามหา อาจจะซ่อนอยู่ในวิถีชีวิตที่คุณเคยมองข้ามไปก็ได้ครับ
ตีความใหม่ อะไรคือต่ำ อะไรคือสูง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีปฏิบัติ เราต้องมาล้างตาและล้างใจทำความเข้าใจคำสองคำนี้ใหม่กันก่อนครับ เพราะความเข้าใจผิดนี่แหละ คือกับดักที่ทำให้คนยุคนี้ตกม้าตายมานักต่อนัก คนส่วนใหญ่พอได้ยินคำว่า กินอยู่อย่างต่ำ ภาพในหัวมักจะติดลบครับ เรามักนึกถึงภาพความอดอยาก การต้องทนกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกมื้อสิ้นเดือน การใส่เสื้อผ้าขาดวิ่นง่าเวทนา หรือการตระหนี่ถี่เหนียว จนไม่ยอมใช้เงินสร้างความสุขให้ตัวเอง ถ้าคุณคิดแบบนั้น ผมขอให้คุณลบภาพนั้นทิ้งไปก่อน สำหรับปรัชญาของคนรุ่นเก่า ความต่ำไม่ได้แปลว่ากระจอก แต่มันหมายถึงการทำตัวให้ต่ำกว่ารายได้ที่แท้จริง หรือ living below your means ต่างหากครับ มันคือสมการชีวิตที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง สมมุติว่าคุณหาเงินได้เดือนละ 100,000 บาท แต่คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตกินอยู่หลับนอน เหมือนคนที่มีรายได้ 30,000 บาท ส่วนต่าง 70,000 บาทที่เหลือ นั่นแหละครับ คืออิสรภาพ ในทางกลับกัน ถ้าคุณหาได้ 20,000 บาท แต่พยายามอัปเกรดชีวิต กินกาแฟแบรนด์ดัง ผ่อนของแบรนด์เนม จนมีวิถีชีวิตเทียบเท่าคนเงินเดือน 30,000 บาท ส่วนต่างที่ติดลบนั้นมันคือโซ่ตรวน ดังนั้น กินอยู่อย่างต่ำจึงหมายถึงการกดอัตราของตัวเองให้ต่ำลง ไม่ยอมให้หน้าตาทางสังคมมากำหนดวิถีชีวิต ไม่แคร์สายตาคนอื่นที่มองมาที่เปลือกนอก มากกว่าความมั่นคงในกระเป๋าสตางค์ มันคือความกล้าหาญที่จะดูจนในสายตาคนอื่น เพื่อที่จะรวยจริงในบัญชีของตัวเอง ทีนี้เรามาดูคำว่า มุ่งกระทำอย่างสูงกันบ้าง คำนี้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องตะเกียกตะกายไปเป็นเจ้าคนนายคน ต้องมียศถาบรรดาศักดิ์หรือต้องเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงกว่า คำว่าสูงในที่นี้หมายถึงมาตรฐานของจิตใจและการกระทำครับ คนรุ่นก่อนเขาวัดความสูงส่งของคนกันที่งานและวินัย ความรับผิดชอบที่สูง รับปากแล้วต้องทำให้ได้ สัจจะสำคัญยิ่งกว่าสัญญาในกระดาษ ความอดทนที่สูง เจอปัญหาไม่หนี เจออุปสรรคไม่บ่น แต่มุ่งมั่นแก้ไขจนสำเร็จ ความซื่อสัตย์ที่สูง ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ไม่โกงใครเพื่อให้ได้เงินมา การมุ่งกระทำอย่างสูง คือการตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ไกลกว่าแค่ความสุขเฉพาะหน้า ไม่ใช่แค่วันนี้จะกินอะไร แต่คิดว่าอีก 10 ปีข้างหน้า ครอบครัวจะอยู่สบายได้อย่างไร ไม่ใช่แค่ทำผ่านๆไปให้จบวัน แต่คือการใส่จิตวิญญาณลงไปในทุกสิ่งที่ทำ เมื่อเราเอาสองคำนี้มารวมกัน กินอยู่อย่างต่ำ มุ่งกระทำอย่างสูง จึงกลายเป็นเคล็ดวิชาลับของเศรษฐีภูธรที่สอนให้เราเท้าติดดิน แต่ใจบินสูง สอนให้เราทำตัวให้เล็ก แต่ทำผลงานให้ใหญ่ คนรุ่นใหม่มักจะพลาดตรงนี้ครับ เรามักจะสลับขั้วกัน เรากินอยู่อย่างสูงเพื่อโชว์คนอื่น แต่กลับกระทำอย่างต่ำ ขาดความอดทน เหยาะแหยะ รักสบาย ผลลัพธ์มันเลยออกมาเป็นความกลวงโบข้างใน ดังนั้นบทเรียนแรกในวันนี้ ลองถามตัวเองหน้ากระจกดูครับว่า สิ่งที่เรากำลังสูงอยู่ตอนนี้ มันคือรายจ่ายหรือความตั้งใจ และสิ่งที่เรากำลังต่ำอยู่ตอนนี้ มันคือศักดิ์ศรีหรือแค่อัตตา ถ้าคุณตอบคำถามนี้ได้ คุณก็พร้อมแล้วครับ ที่จะก้าวไปสู่บทเรียนถัดไป ที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณให้เป็นเศรษฐีตัวจริง ศิลปะแห่งการครองตน วิถีแห่งเศรษฐีล่องหน เคยสังเกตไหมครับว่า เศรษฐีตัวจริงมักจะทำตัวเหมือนนินจา พวกเขากลมกลืนไปกับฝูงชน จนบางทีเราดูไม่ออกเลยว่า ลุงที่เดินสวนกันที่ตลาด หรือป้าที่นั่งตำส้มตำอยู่หน้าปากซอย อาจจะมีเงินเก็บมากกว่าคนใส่สูทผูกไทในตึกระฟ้าเสียอีก นี่คือศิลปะแห่งการครองตน หรือวิถีแห่งเศรษฐีล่องหนครับ คนรุ่นเก่าเขามีศิลปะในการบริหารปัจจัยสี่ที่แตกต่างจากคนยุคนี้อย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะ 3 เรื่องหลักๆ ที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าเรามากที่สุด นั่นคือ กิน กาม ความอยากได้ใคร่มีในวัตถุ และเกียรติ ที่อยู่อาศัย เรื่องแรก อาหารคือยา ไม่ใช่หน้าตา คนรุ่นใหม่หลายคนกินบรรยากาศมากกว่ากินอาหาร เรายอมจ่ายค่ากาแฟแก้วละ100เพื่อในรูปถ่ายสวยๆ ลงสตอรี่ หรือยอมจ่ายมื้อละพันเพื่อเช็คอินว่าเรามีชีวิตที่ดี แต่สำหรับคนรุ่นเก่าที่สร้างตัวมาด้วยลำแข้ง เขามองอาหารด้วยสายตาที่ทะลุเปลือกครับ เขามองว่าข้าวแกงจานละ 50 บาท กับสเต็กจานละ 5,000 บาท เมื่อลงไปถึงกระเพาะแล้ว มันก็ให้พลังงาน ให้เรามีแรงทำงานได้เหมือนกัน ไม่ได้บอกว่าห้ามกินของดีนะครับ แต่เขาเลือกกินที่คุณค่ามากกว่าราคา น้ำพริก ผักต้ม ปลาทูทอด แกงส้มดอกแค อาหารพื้นด้านเหล่านี้ราคาถูกแสนถูก แต่กลับเป็นยาวิเศษที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย เมื่อไม่ป่วย ก็ไม่ต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาล นี่คือการกินอยู่อย่างต่ำที่ชาญฉลาดที่สุด คือกินให้ร่างกายสูงด้วยสุขภาพ ไม่ใช่กินให้ตัวเลขในบัญชีต่ำลงเพราะค่าครองชีพ เรื่องที่ 2 อาภรณ์คือเครื่องห่อหุ้ม ไม่ใช่ป้ายโฆษณา ปรัชญาข้อนี้เจ็บแสบมากครับ คนรุ่นเก่าสอนว่า อย่าเอาเงินที่หามาอย่างยากลำบาก ไปซื้อเสื้อผ้าแพงๆ เพื่ออวดคนที่เขาไม่ได้แคร์เราด้วยซ้ำ ความมั่นใจของคนรุ่นก่อนไม่ได้อยู่ที่โลโก้แบรนด์เนมบนหน้าอก แต่อยู่ที่ความสะอาด ความสุภาพ และกาลเทศะ เสื้อยืดตราห่านคู่ หรือเสื้อเชิ้ตตัวเก่งที่ใส่มา 10 ปี ถ้าซักรีดให้เรียบ เนื้อตัวสะอาดสะอ้าน มันก็ดูสง่างามได้ เพราะความสง่างามที่แท้จริงมันฉายออกมาจากข้างใน จากความภาคภูมิใจที่เราไม่มีหนี้ จากความมั่นใจที่เรามีเงินสำรองเลี้ยงดูครอบครัว จำไว้นะครับ ว่าใส่เสื้อผ้าเก่า แต่กระเป๋าตุง ดีกว่าใส่เสื้อผ้าปรุงแต่งแต่กระเป๋าแบน และเรื่องสุดท้าย บ้านคือวิมานไม่ใช่ภาระ ในยุคนี้เราถูกกระตุ้นให้เชื่อว่า ความสำเร็จคือการมีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันโต แต่คนรุ่นเก่าที่มุ่งกระทำอย่างสูง เขาคิดต่างครับ เขาเชื่อเรื่องนกน้อยทำรังแต่พอตัว การมีบ้านหลังใหญ่ แต่ต้องตื่นมาทุกเช้าพร้อมความเครียดว่าจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายดอกเบี้ยธนาคาร บ้านหลังนั้นไม่ใช่วิมานครับ แต่มันคือคุกที่เราสร้างขึ้นขังตัวเอง สู้มีบ้านเล็กๆ พออยู่พอนอน แต่เป็นบ้านที่ปลอดหนี้ บ้านที่ตื่นขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงนกเสียงไม้ ไม่ใช่เสียงไลน์ทวงหนี้ นั่นคือบ้านที่ร่มเย็นอย่างแท้จริง ศิลปะการครองตนแบบนี้ไม่ใช่การตระหนี่ถี่เหนียวจนชีวิตไม่มีความสุข แต่มันคือการตัดส่วนเกินเพื่อรักษาส่วนแก่นของชีวิตไว้ เมื่อเราลดภาระทางวัตถุลง ตัวเราจะเบา ใจเราจะสูง และเราจะมีพลังเหลือเฟือ ที่จะไปมุ่งกระทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ครับ
มุ่งกระทำอย่างสูงด้วยวินัยทางการเงิน เมื่อเรากินอยู่อย่างต่ำจนมีเงินเหลือติดกระเป๋าแล้วคำถามสำคัญที่แยกเศรษฐีจริงออกจากเศรษฐีปลอมก็คือ คุณเอาเงินส่วนต่างนั้นไปทำอะไร ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่คนรุ่นเก่าแสดงให้เห็นถึงการมุ่งกระทำอย่างสูง ในทางจิตวิญญาณของการเงิน พวกเขามีคาถาบทหนึ่งที่ท่องจำจนขึ้นใจ คาถาที่คนยุค Buy Now Pay Later อาจจะฟังแล้วแสลงหู คาถานั้นคือ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน คนรุ่นเก่ามีความสามารถในการรอคอยสูงมากครับ High Delayed Gratification ในยุคที่ไม่มีบัตรเครดิตผ่อน 0% 10 เดือน ถ้าพวกเขาอยากได้อะไร เขาจะเก็บเงินให้ครบก่อนแล้วค่อยซื้อ ฟังดูเหมือนเชย แต่รู้ไหมครับว่า การรอนี่แหละ คือเกราะป้องกันภัยทางการเงินที่ดีที่สุด เพราะเมื่อคุณรอ คุณจะได้คิดทบทวนว่าของชิ้นนั้นจำเป็นจริงไหม และที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณซื้อด้วยเงินสด คุณจะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยให้ใครแม้แต่บาทเดียว คนรุ่นเก่าเขารู้ดีครับว่า ดอกเบี้ยขาจ่ายคือยาพิษ แต่ดอกเบี้ยขารับคือน้ำทิพย์ พวกเขาจึงยอมลำบากวันนี้เพื่อให้เงินทำงานแทนในวันหน้า อีกหนึ่งวินัยที่ถือเป็นการกระทำอย่างสูง คือความฉลาดในการเลือกที่จอดเงิน คนยุคนี้พอมีเงินก้อนก็มักจะเอาไปดาวน์รถ เอาไปซื้อ gadget หรือของที่มูลค่าลดลงทันทีที่เดินออกจากร้าน depreciating assets แต่คนรุ่นปู่ย่าตายาย เขาจะเปลี่ยนเงินกระดาษให้กลายเป็นของจริงครับ สังเกตไหมครับ คนเฒ่าคนแก่ชอบสะสมทองคำและที่ดิน ไม่ใช่เพราะเขาหัวโบราณ แต่เพราะเขาเข้าใจสัจธรรมว่า เงินเฟ้อมันกัดกินมูลค่าเงินสดทุกวัน เขาจึงรีบย้ายเงินไปไว้ในสิ่งที่ค่าไม่ตาย ที่ดินผลิตเพิ่มไม่ได้ ทองคำเป็นสากลและรักษามูลค่า
การมุ่งกระทำอย่างสูงในที่นี้จึงหมายถึงการมองไกลไปถึงอนาคตอีก 10 ปี 20 ปี หรือมองไกลไปถึงรุ่นลูกหลาน ไม่ใช่แค่มองความเท่ในอีก 10 นาทีข้างหน้า วินัยทางการเงินของคนรุ่นเก่าจึงไม่ใช่เรื่องของความขี้เหนียว แต่มันคือความรับผิดชอบอันสูงส่งที่มีต่อชีวิตตัวเองและครอบครัว เขายอมกินอยู่อย่างต่ำ ยอมนั่งรถเมล์ยอมห่อข้าวไปกินที่ทำงาน เพื่อที่จะเอาเงินไปซื้ออิสรภาพ อิสรภาพที่จะไม่ต้องก้มหัวให้เจ้าหนี้ อิสรภาพที่จะมีเงินรักษาตัวยามป่วยไข้ และอิสรภาพที่จะส่งลูกเรียนให้สูงที่สุด นี่คือการกระทำที่สูงส่งยิ่งกว่าการแต่งตัวโกหรูเป็นไหนๆ ลองถามตัวเราเองดูสิครับว่า วันนี้เรากำลังสร้างหนี้สินที่จะดึงเราลงต่ำ หรือกำลังสะสมทรัพย์สินที่จะยกชีวิตเราให้สูงขึ้น เพราะท้ายที่สุดแล้ว ตัวเลขในบัญชีไม่เคยโกหกใครครับ
การงานและจิตวิญญาณของผู้สร้าง หนักเอาเบาสู้ ซื่อกินไม่หมด เมื่อพูดถึงคำว่า มุ่งกระทำอย่างสูง ในมิติของการทำงาน คนรุ่นใหม่อาจจะนึกถึงการเป็น CEO ใส่สูทนั่งเซ็นเอกสารในห้องแอร์เย็นฉ่ำ หรือการเป็นเจ้าของสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จชั่วข้ามคืน แต่สำหรับตำราชีวิตของคนรุ่นเก่า ความสูงส่งไม่ได้วัดกันที่ตำแหน่งบนนามบัตร แต่วัดกันที่จิตวิญญาณที่ใส่ลงไปในงานครับ จิตวิญญาณข้อแรกคือ หนักเอาเบาสู้ ในยุคที่ Google ยังไม่เกิด ความสำเร็จไม่มีทางลัดครับ คนรุ่นปู่ย่าตายายเขาสอนให้เราก้มหน้าทำในขณะที่คนอื่นเงยหน้าบ่น พวกเขาไม่เคยถามว่าทำแล้วคุ้มไหม ตั้งแต่วินาทีแรก แต่พวกเขาถามว่าทำแล้วมันจะเสร็จสมบูรณ์ไหม ความอดทนต่อความยากลำบาก หรือ resilience คืออาวุธลับที่ทำให้พวกเขาสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ งานหนักไม่เคยฆ่าคน แต่ความเกียจคร้านต่างหากที่ฆ่าอนาคต การที่ยอมเหงื่อออกในวันนี้ คือการถมที่ให้แน่น เพื่อเป็นรากฐานที่แข็งแรง ให้ลูกหลานได้วิ่งเล่นในวันหน้า จิตวิญญาณข้อที่สองคือ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ในสมัยก่อน เครดิตบูโรยังไม่มี สิ่งเดียวที่ใช้ค้ำประกันการทำธุรกิจคือ สัจจะครับ คนที่กระทำอย่างสูง คือคนที่รักษาคำพูดยิ่งชีพ เขาจะไม่ยอมรวยเร็วด้วยการโกงตาชั่ง ไม่ยอมลดสเปคของเพื่อเอากำไรส่วนต่าง และไม่ยอมหักหลังคู่ค้า เพราะเขารู้ดีว่าเงินทองหาใหม่ได้ แต่ชื่อเสียงวงตระกูล ถ้าเสียไปแล้ว กู้คืนไม่ได้ ความซื่อสัตย์นี่แหละครับ คือสินทรัพย์ที่มีค่ามหาศาลที่สุด มันทำให้เถ้าแก่ร้านโชห่วยเล็กๆ กลายเป็นที่รักของชุมชน กลายเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากสนับสนุน เพราะความรวยที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการฉกฉวย แต่เกิดจากการได้รับความไว้วางใจ และสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดของการกินอยู่อย่างต่ำ มุ่งกระทำอย่างสูง ก็คือ ยิ่งพวกเขาทำตัวให้เล็ก และกินอยู่อย่างสมถะมากเท่าไหร่ หัวใจของพวกเขากลับยิ่งใหญ่และกว้างขวางมากขึ้นเท่านั้น คนที่รู้จักพอคือคนที่มีเหลือเฟือที่จะให้ สังเกตไหมครับ คนรุ่นเก่ามักจะเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เสมอ ทั้งการทำบุญสร้างวัด สร้างโรงเรียน หรือแค่การแบ่งปันกับข้าวให้เพื่อนบ้าน เพราะความสุขของพวกเขายกระดับจากการเสพสุขใส่ตัว ไปสู่การสร้างสุขให้คนอื่น นี่คือจุดสูงสุดของการกระทำ คือการทำตัวให้เป็นประโยชน์ ในโลกที่ทุกคนตะโกนว่า ฉันต้องได้ ฉันต้องมี ลองหันกลับมาดูแบบอย่างของคนรุ่นเก่าสิครับ คนที่เงียบที่สุด คนที่กินง่ายที่สุด คนที่ทำงานหนักที่สุด กลับเป็นคนที่มีความสุขและความสงบเย็นในหัวใจมากที่สุด งานของคุณในวันนี้เป็นแค่เครื่องมือหาเงิน หรือเป็นเครื่องมือขัดเกลาจิตวิญญาณ ถ้าคุณใส่หัวใจของผู้สร้างลงไป ไม่ว่างานนั้นจะต่ำต้อยเพียงใด การกระทำของคุณจะสูงส่งเสมอครับ
ประยุกต์ใช้ในยุค AI และทุนนิยม สู่บทสรุปแห่งความร่มเย็น มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะแย้งในใจว่า โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะลุง ยุคนี้มันต้องสร้าง personal branding ต้องดูดีถึงจะขายของได้ ใช่ครับ เครื่องมือเปลี่ยนไป แต่แก่นแท้ของความสำเร็จไม่เคยเปลี่ยน เรามาลองอัปเกรดปรัชญา กินอยู่อย่างต่ำ มุ่งกระทำอย่างสูง ให้เป็นเวอร์ชั่น 2025 กันครับ 1. Low Profile High Profit ในโลกโซเชียลที่ทุกคนแข่งกันตะโกน คนที่เงียบคือคนที่ได้เปรียบ ไม่ต้องโพสต์อวดทุกอย่างที่ซื้อ ไม่ต้องเช็คอินทุกที่ที่ไป เก็บความสำเร็จไว้เป็นเรื่องส่วนตัว แล้วปล่อยให้พอร์ตการลงทุนของคุณส่งเสียงดังแทน จำไว้ว่า เสือที่ล่าเหยื่อไม่เคยคำรามพร่ำเพรื่อ 2. Smart Frugality ความมัธยัสถ์ที่ชาญฉลาด กินอยู่อย่างต่ำยุคใหม่ ไม่ใช่การต้มมาม่ากินทุกมื้อจนป่วย แต่คือการฉลาดเลือกความคุ้มค่า หรือ value for money ซื้อของดีที่ทนทาน ใช้ให้นาน ดีกว่าซื้อของถูกแต่พังง่าย หรือซื้อของแพงที่เป็นแค่ขยะแฟชั่น ใช้เทคโนโลยีเปรียบเทียบราคา ใช้แต้มสะสมให้เป็นประโยชน์ นี่คือความต่ำที่เหนือชั้น 3. Active Income บวก Passive Asset คนรุ่นเก่าสะสมที่ดิน คนเราสะสมสินทรัพย์ดิจิทัล หรือหุ้นปันผลได้ ทำงานประจำให้เต็มที่ คือกระทำอย่างสูง แล้วรีบย้ายเงินเก็บไปไว้ในที่ที่มันจะงอกเงย ใช้พลังของเทคโนโลยีเร่งความเร็วของดอกเบี้ยทบต้น ให้เงินทำงานแทนเราในวันที่เราหมดแรง บทสรุปส่งท้าย ท่านผู้ฟังครับ ท่ามกลางพายุแห่งทุนนิยมที่โหมกระหน่ำ ที่พยายามบอกให้เราวิ่งตลอดเวลา ผมอยากชวนให้ทุกท่านลองหยุด แล้วหันกลับมามองรากเหง้าของวิถีไทย ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าคุณเหลือเท่าไหร่ เหลือเงินในบัญชีเพื่อความมั่นคง และที่สำคัญกว่านั้น คือเหลือพื้นที่ว่างในจิตใจเพื่อความสงบสุข การกินอยู่อย่างต่ำ คือการประกาศอิสรภาพว่าเราไม่ใช่ทาสของวัตถุ ไม่ต้องเต้นตามเพลงของใคร การมุ่งกระทำอย่างสูง คือการประกาศศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ผู้สร้างสรรค์ ผู้รับผิดชอบ และผู้ให้ ลองเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยไหมครับ มื้อต่อไปกินให้ง่ายขึ้นอีกนิด เดือนนี้เก็บออมให้มากขึ้นอีกหน่อย และงานที่ทำอยู่ใส่หัวใจลงไปให้เต็มร้อย แล้ววันหนึ่งคุณจะพบคำตอบด้วยตัวเองว่า ทำไมคนรุ่นปู่ย่าตายายถึงยิ้มได้กว้างกว่าเรา นอนหลับได้สนิทกว่าเรา เพราะชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้เกิดจากการมีมาก แต่เกิดจากการพอในสิ่งที่ตนมี และภูมิใจในสิ่งที่ตนทำ ขอให้ทุกท่านค้นพบความมั่งคั่งที่แท้จริง ทั้งภายนอกและภายใน กินอยู่อย่างต่ำ มุ่งกระทำอย่างสูง แล้วชีวิตคุณจะไม่มีวันตกต่ำ สวัสดีครับ